ตึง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 ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง ไปเจอไข่มุกกำลังใกล้ตาย สงสารจึงเก็บไข่มุกเลี้ยงไว้โดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นยังไง
ร้อยห้าดังไหมครับ
อยากดังมั้ยล่ะพี่ พี่เบนซ์อยากดังก็บอกผมได้นะครับพี่
お前はもう死んでいる。何？
เอ้าเฮียพี่เอาอีกแล้ว พี่ผมไม่ตั้งใจอ่ะ ผมไม่ตั้งใจว่ะพี่ทำไมพี่ต้องมาอยู่ในลายเดินตรงนั้นด้วยอ่ะพี่
เฮ้ยพี่คิงตาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
นึกว่าจริง
ๆขนาดเปลี่ยนสีแล้วยังตาย
ๆนึกว่าจริง
ๆใครตายครับใครตายใครตายไหนพูดที่ใครตายครับ
อุ้ยอุ้ย
ตายที่ไหนตายที่ไหน
ศพน่าจะเน่าไว้นานแล้วอ่ะ med bay เลย
อ่าอยากได้อยากได้ตัวอยากได้ตัวฆาตกรไหมครับ
พูดเลยพูดเลย
ไหนไหนไหนมีข้อสันนิษฐานใดๆว่ามา
ฆาตกรเขาตอนนี้เขาอยู่อ่าอยู่ storage ล่าสุดเลยครับ เขาฆ่าเขาฆ่าห้อง med bay เสร็จเดินไป Upper Engine จาก Upper Engine เขามุดท่อไป Reactor Reactor แล้วใช้การเดินธรรมดามา Lower แล้วก็ไปยืนอยู่หน้าห้องไฟแป๊บหนึ่งถึงจะมา storage ครับ
เอาว่ะ
โอ้โห
อันนี้คน hack map หรือเปล่าครับ
มามากัน
มันคุณรู้เยอะจังคุณเป็นฆาตกรหรือเปล่า
อ่าผมกับพี่เบนซ์ออกมาจากห้องไฟนะครับใช่ไหมพี่เบนซ์
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ซึ่ง
แต่ว่าศพอยู่ไหนเนี่ย
ศพอยู่ med bay
ศพอยู่ med bay
ถ้างั้นเราเราถามเราถามอย่างนี้ดีกว่าว่าใครอยู่คาเฟ่ครับตอนนี้ล่าสุดตอนตกตุ่มไอ้ตอน
แต่พี่เบนซ์
อ่าพี่เบนซ์อยู่คาเฟ่
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่เพิ่งเดินขึ้น
ใช่เพิ่งเดินไป
ชิวครับ
มีพี่ผมแล้วก็มีพี่ไข่มุกแล้วก็มีลุงเต่าด้วยลุงเต่าอยู่ commu
อยู่ commu ผมอยู่ commu
Lower ใครอยู่ครับ
Lower Engine ผมอยู่ครับ
อ่าแล้วห้องไฟใครอยู่ครับ
เอฟ บี ไอ อยู่
เขาคงไม่บอกหรอกว่าใครอยู่ storage ตอนนี้เราเราพูบตำแหน่งได้ทั้งหมดอ่าแปดคนยกเว้น
ยกเว้น
เอฟ บี ไอ
อีกแล้วเหรอ
หยอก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 
ยกเว้นใครนะคะ
พี่มินไง
ผมอยู่กับพี่เบนตลอดครับตั้งแต่ห้องไฟอ่าใช่ตลอดแต่ไม่เวลาแต่ไม่ใช่ผมผมอยู่ตรงไอ้หน้าแอดมินแล้วครับ
ผมคิดว่าคุณหมินไม่ได้เป็นนะ
ใช่
ครับ
ผมจะตรวจสอบคุณ
เหลือแค่สองคนเอง
เฮ้ยตรวจสอบผมได้เหรอคุณยศอะไรเนี่ย
พูดโคตรเป๊ะ
คุณพูดอะไรครับคุณพูดอะไร
แต่
พูดอะไร
ไม่ใช่กู
อย่านะอย่านะผมแบ็คดีนะ
พูดโคตรเป๊ะเลยทุกอย่างเป็นไทม์ไทม์ไลน์ของผมหมดเลยเมื่อกี้แต่ว่าผมอ่ะบอกว่าผมอยู่ lower engine ทั้งนั้นนี้จริงๆแล้วผมอยู่ store เฮ้ยพูดโคตรเป๊ะเลยอ่ะ เอาเรื่องจัดโอ้นี่ผมนึกว่าพี่อัง ไปแล้วไฟดับอีกแล้วไฟดับอีกแล้ว ไฟดับอีกแล้ว ใครมันดูกล้องวะอยากจะดูกล้องมากเลยใช่ไหม ตาย
เอ้าพี่หมิ่นไม่ใช่
อ้าว จริงๆเมื่อกี้ผมจะบอกว่าไม่ใช่พี่หมินอยู่แล้วเพราะว่ามันมีสามโหมดแปลว่าฆาตกรสองคนอ่ะเป็นนัวพี่หมินเว้ย
หนูอ่ะมีข้อมูลว่าหนูไม่รู้พี่เคออกมาจากห้องกล้องได้ยังไงแต่ไม่เห็นพี่เคเข้าไปนะ
พี่เดินเข้ามา
พี่เห็นพี่เห็น
พี่เดินเข้ามาพี่เดินเข้ามา
พี่เห็นพี่เห็น
เอาแล้ว เอฟ บี ไอ โบยผมแล้ว
ใ
ใช่ผมเดินเข้ามา
ใครอยู่ในห้อง med bay ปะ
มีใครดูแอดมินไหมตอนเนี้ยฮัลโหล
พี่บอดปะพี่บอดดูปะ
ไม่ดูไม่ดูพี่เดินทำ quest อย่างเดียว
อันนี้อันนี้ชิงชิงเจอศพที่ไหนอะ
ตรง storage อะมันไม่เห็นศพอะพี่
คือคือเดินหาเลยใช่ปะแต่ว่าไม่เจอใช่ปะ
ก็คือผมทิ้งลงมาทิ้งขยะข้างล่างเดินไปขึ้นไปอีกหน่อยก็คือเจอศพเลยอะ
อาจจะบอกให้ว่า ห้องไฟเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่ห้องไฟห้องกล้องเมื่อกี้มีกันอยู่ประมาณสามคนสี่คนมั้งจะมีผมมีพี่จอยแล้วก็มีน้อง น้อง เอฟ บี ไอ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่
ไข่มุก
ไข่มุกอ่าที่เดินวนเวียนไปอยู่แถวๆบริเวณห้องกล้อง ห้องกล้องกับ Upper Engine วนเวียนไปวนเวียนมาซึ่งคิดว่าถ้าศพอยู่ storage อ่ะไม่น่าไม่น่าจะใช่สี่คนนี้แน่นอน
แต่ ไข่มุกวิ่งมาจากด้าน lower
ให้ข้อมูลก่อนว่าหนูสวนลุงเต่าลุงเต่าวิ่งมาจากไม่รู้จาก storage หรือจาก
แต่ผมไม่รู้ว่าศพไอศพ storage อ่ะมันนานแค่ไหนแล้วไง
ไข่มุกอ่ะวิ่งไปทาง storage อ่ะ
หนูไม่วิ่งไปหนูวิ่งเข้าห้องไฟแล้วก็วิ่งออกมา
อ๋อเหรอผมออกจากห้องไฟมา
เจอ
แล้วสวนกันไหมล่ะสองคนนั้นอ่ะ
สวนกันสวนกันแต่ผมไม่เห็นผมเห็นใครวิ่งไปทางแบบ สวนกันตรง lower engine
ลุงเป็นหรือเปล่า
อ่ะโอเค
ลุงตู่ใช้มมสี่สี่ป่ะเนี่ย
แค้นเครื่องโกโทษฉันใจ
เติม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  มีชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง ไปเจองูเห่าตัวหนึ่งกำลังใกล้ตาย สงสารจึงเก็บเอามาเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นคอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายก็คอยเอาใจทุกอย่าง แต่สุดท้าย น่าควายใจดี
เฮ้ย double kill ด้วยว่ะ เอฟ บี ไอ กับบอทไป
อันนี้พี่จอยเจอศพไหน
ห้องไฟประตูห้องไฟมันปิดอยู่พี่ก็เลยยืนรอ
เมื่อกี้มีคนหนึ่งกำลังเดินมาที่แอดมินใครเป็นคนเดินมา
ผมเจอชิงชิงอยู่ที่ห้องกล้อง
น่ะไข่มุกไข่มุกเป็นคนเดินมาจาก store ใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ค่ะหนูเดินมาจากเอ่อซ้ายล่าง
ซ้ายล่างก็คือ store นั่นแหละไข่มุก
ใช่หรอ
มันก็ต้องผ่าน store ไม่งั้น
เวอร์ครับ
ก็เดินมาจากซ้ายล่างไง แล้วก็คือตอนนี้ไข่มุกอ่ะกำลังจะเข้าห้องแอดมินแล้ว ซึ่งมันต้องผ่าน store
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูหนูเพิ่งอยู่หน้าห้องห้องไฟเอง เพราะว่าพี่จอยเดินเข้าห้องไฟไป
หนูจะอยู่หน้าห้องไฟได้ยังไง เพราะว่าตอนเนี้ย
หนูไม่ได้อยู่ หน้าห้องไฟ
เพราะว่าตอนเนี้ยผมเห็น
ตอนนี้หรอ
ผมเห็นมีใครบางคนอ่ะกำลังมาถึงห้องแอดมินแล้ว
อ๋อหนูอยู่ storage ใช่ใช่ถูก
เห็นไหมแอแอควายเขวควายเขว
ไม่ได้ฆ่านะ
นะครับไข่มุกคนไม่ได้พูดไป
ไข่มุก
หนูว่าลุงเต่าแล้วเออหนู
อ่าลุงเต่าก่อนชัวร์ๆพี่ผมว่าลุงเต่าชัวร์ๆแล้วเพราะว่า
ผมไม่ไม่ไม่
ศพ ศพหนึ่งอะมันอยู่แอดมินแล้วลุงเต่ามุดไปคาเฟ่แล้วมาเนียนมา med bay ครับ
ไม่ใช่
ผมดูกล้องตลอดเวลา
ลุงเต่าจะมาเล่นสูตรผมเหรอ ลุงเต่าจะมาโหวตไข่มุกออก
คือตอนผมเข้าไปอ่ะไม่เห็นมีไฟกล้องติดนะ
ติดตลอดครับ
ตอนผมไปคาเฟ่อ่ะแล้วผมเดินผ่านตรง med bay ก็ไม่เจอไฟติดนะ
พี่เคพี่เค
ติดครับเพราะว่าผมเห็นส้มเห็นสีส้ม
พี่คิดว่าเป็นเรานะ แต่ถ้าเราคิดว่าไม่ใช่คิดว่าเป็นใคร ชิงชิงเหรอ
ผมเอาลุงเต่าก่อนครับ
ชิงชิงทำ quest นาน
จะว่าไม่ชิงชิงไม่ใช่
ผมเสร็จแล้วผมเสร็จแล้ว
ผมว่า
ผมดูกล้อง
ผมว่าน่าจะเป็นไข่มุกแหละ ไม่น่าเป็นใครแล้ว น่าจะเป็นไข่มุกกับลุงเต่าอ่ะสองคนน่ะ
ถ้าโหวตผิดก็จบเกมอ่ะ
เออ
ลุงเต่า
โอเค กูจะมาเสียวทำไมเนี่ย กูรู้อยู่แล้ว ไข่มุก หนึ่งโหวตเมื่อกี้ลุงเต่าน่าจะเป็นคนโหวตไข่มุกนะ ไม่เป็นไร ลุงเต่าน่าจะโหวตไข่มุก เดี๋ยวฉะนั้นเราจะต้องตบปุ่มโหวตไข่มุกออก และเราก็ไปหนึ่งศพจบ โอ้ไฟดับ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลุงเต่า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 ทำไมลุงเต่าทำอย่างนี้อ่ะลุงเต่าดับไฟทำไมอ่ะเอ้า ช่วยด้วยไข่มุก ไข่มุก ผมอะรออยู่ที่ตบปุ่มเว้ยไม่ต้องไม่ต้องพี่อะเป็นคนยืนรออยู่ตบปุ่มแล้วจังหวะที่กำลังจะตบได้แล้วไฟดับและคนที่อยู่ข้างพี่มากที่สุดตรงนั้นมีแค่ไข่มุกคนเดียวหน้าตบปุ่ม
ไฟไฟมันไม่ดับมันคอมมู
เออนั่นแหละผมพูดผิดคอมมูดับเสร็จปุ๊บผมอ่ะก็เลยเดินลงมาแล้วคอมมูแก้เสร็จผมเดินขึ้นไปไข่มุกวิ่งตามตูดผมมา
หนูจะไปตบปุ่มกับพี่ไม่งั้นหนู
ไม่ต้องมาตบปุ่มกับพี่พี่ตบคนเดียวได้พี่ตบคนเดียวได้พี่มีปุ่มอยู่
พี่ตอนตอนแรกเมื่อกี้หนูจะตบปุ่มใช่ป่ะหนูไม่รู้ว่าอ้าวทำไมกดไม่ได้วะ
มันกดไม่ได้เพราะว่ามีคนกดคอมมูเมื่อกี้อ่ะทำไมเราไม่รู้อ่ะแน่เราเป็นคนกดเองอะเปล่า
คือหนูสงสัยพี่จอย
สงสัยพี่อีกดิอ่ะว่าแล้ว
แบบพี่จอยบอกว่า quest ยังไม่เสร็จอะแต่ว่าพี่จอยวิ่งเหมือนไม่ทำ quest อะวิ่งหา
พี่แวะทำ quest จนเหลือ quest เดียวแล้วจ้า
ไม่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 ไข่มุกก็แหละเป็นคนเดียวที่ออกมาจาก store ตรงนั้นแล้วแล้วศพอะอยู่หน้าห้อง
สักครั้งหนึ่งสักครั้งหนึ่ง
ไม่ไม่
ผม skip นะผม skip
ไอไอคำว่าสักครั้งหนึ่งเนี่ยเลี้ยงงูเห่ามาหลายรอบแล้ว
ตึงตึง
ตึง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 ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง ไปเจอไข่มุกกำลังใกล้ตาย สงสารจึงเก็บไข่มุกเลี้ยงไว้โดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นยังไง
คนนี้ออกที
วู้ฮู้ อ่ะร้องต่อท่อนต่อไปเลยคอยเตรียมตัวและคอยเตรียมใจเตรียมตัวตายได้เลยทุกคน
เนี่ยบอกแล้ว
เอ้าไอ
คอยเตรียมตัวและคอยเตรียมใจ
บอกเลยนะเมื่อกี้ผีกับ
งูเห่าของแท้ชาวนากับงูเห่า
ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิต
คนดูกล้องแล้วไม่เห็นผมแล้ว
ลำพัง
ชาวนาทั้งแปด
ไปแก้ reactor กันนะทุกคน
เอ้า
พี่จอยผมรักพี่นะผมมีอะไรจะมอบอ่ะพี่ ผมมีอะไรจะให้พี่จอยอ่ะชิงชิงหนีไปชิงชิงหนีไปชิงชิงถ้าไม่อยากตายหนีไป พี่จอย ชิงชิงวิ่งสวนชิงชิงวิ่งสวนพี่จอย
โคตรโคตรไกลเลย
เป็นด่านเป็นด่าน
นี่อะไรครับลุงเป็นเป็นไงโอ้ยแม็กถ่ายมาต้นยาเลยเป็นไงล่ะครับ